สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่งวันนี้แอดมินจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องดาบพิฆาตอสูรโดยที่คลิปนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นคลิปที่อยากทำมานานมากๆละถ้าเพื่อนๆชอบกิยูแล้วก็ shinobu เนี่ยจะพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลย ถ้าพูดถึงคู่จิ้นในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะไม่มีคู่ของกิยูแล้วก็ shinobu ไปไม่ได้เลยเพราะว่าคู่นี้เนี่ยนับว่าเป็นเรือที่ใหญ่มากๆในบรรดาเรือคู่จิ้นทั้งหลายแล้วคู่นี้เนี่ยก็มักจะมีลายสินค้าใดๆที่ออกมาเป็นลายคู่กันอีกต่างหากแถมเวลาไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็ยังมีคนที่ซื้อลิขสิทธิ์ของคู่นี้ไปลงเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันอีกด้วยก็นับว่าเป็นคู่ที่กองอวยเยอะมากๆคู่หนึ่งในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยแหละทั้งๆที่จริงๆแล้วกิยูกับ shinobu มีบุคลิกภาพและนิสัยที่ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆทั้งคู่เลยแล้วทำไมล่ะทำไมคนถึงจิ้นคู่นี้กันไปดูเหตุผลแล้วก็ไปดูโมเมนต์ที่เขาเนี่ยมีร่วมกันกันดีกว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีว่าตัวของกิยูนั้นเป็นคนที่ปิดใจไม่ยอมรับตัวเองในฐานะเสาหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของกิยูก็เลยจะได้รับความเป็นห่วงเป็นใยจากคุณอุบุยาชิกิคังายะมากๆเลยเพราะว่าคุณคังายะเนี่ยเล็งเห็นว่าถ้ากิยูยังเป็นแบบนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะไม่เป็นผลดีต่อบรรดาเสาหลักแล้วก็หน่วยพิฆาตอสูรอย่างแน่นอนก่อนที่กิยูเนี่ยจะได้มารับการเยียวยาแผลใจจากการที่คุณคังายะเนี่ยส่งไม้ต่อให้กับทันจิโร่เนี่ยคุณคังายะเนี่ยเคยพยายามที่จะให้เสาหลักเนี่ยช่วยกันดูแลกิยูแล้วก็เป็นมิตรกับกิยูให้มากขึ้นแล้วคนที่คังายะเนี่ยมอบหมายภารกิจในการช่วยเปิดใจกิยูเป็นคนแรกก่อนทันจิโร่ก็คือ shinobu เพราะว่าคังายะเนี่ยจะสั่งให้ shinobu และกิยูออกปฏิบัติภารกิจคู่กันหลายครั้งถึงแม้ว่าตอนที่เราได้เห็นเนี่ยจะมีเพียงแค่ part กิยูไกเดนแล้วก็ part หุบเขานาตากุโมะเท่านั้นแต่ว่าจากปากคำของ shinobu เองที่ได้บอกมาตรงๆว่าเขากับกิยูเนี่ยเคยทำภารกิจคู่ร่วมกันหลายครั้งแล้ว จึงทำให้เราได้รู้ว่า shinobu และกิยูเนี่ยเคยออกปฏิบัติภารกิจนอกรอบกันนอกเหนือจากที่เราเนี่ยได้เห็นอีกด้วยโดยที่สไตล์ความคิดและการเป็นอยู่ของกิยูและก็ shinobu เนี่ยเรียกว่าเป็นหยินกับหยางเลยก็ว่าได้เพราะว่ากิยูและ shinobu เนี่ยมีส่วนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่หลายจุดมากๆแล้วทำให้ความแตกต่างตรงนี้มันเป็นความลงตัวในบางอย่างอย่างน่าประหลาดกิยูนั้นจะเป็นคนที่ดูเหมือนจะใจเย็นมากๆแต่เขาเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์อะไรไม่ค่อยได้โดยเฉพาะสถานการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของบุคคลเนี่ยกิยูจะเป็นคนที่มีจุดอ่อนในเรื่องนี้มากๆเขาก็เลยเป็นคนที่ถูกคนอื่นเนี่ยเกลียดขี้หน้าได้ง่ายมากๆเลยถึงแม้ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะหล่อเหลาแค่ไหนแต่ก็นับได้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับบุคคลภายนอกที่มองเขาเข้ามานั่นแหละ ในขณะเดียวกันเนี่ย shinobu ที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมแล้วก็ครอบครัวที่ค่อนข้างจะอบอุ่น มีความสามารถในการปรับตัวเข้าหาคนอื่นได้ค่อนข้างง่าย ถึงแม้ว่าตัวของเธอเนี่ยแท้จริงแล้วจะไม่ได้เปิดใจให้กับคนอื่นแบบมากมายเหมือนกับมิซึริหรือ kyojuro แต่ว่า shinobu เนี่ยก็เรียกว่าไหลไปตามสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเรียกได้ว่า shinobu เนี่ยเธอมีความสามารถในการตีสีหน้าได้เก่ง จึงทำให้ตัวของเธอเนี่ยสามารถเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างแยบยลถึงแม้ว่าบางทีเธอจะไม่ได้รู้สึกตามสถานการณ์นั้นๆก็ตาม ก็เรียกว่าเป็นคนที่ปั้นหน้าเก่งว่างั้นเถอะสำหรับ shinobu ตัวของเธอเนี่ยเหมือนกับที่ทันจิโร่บอกก็คือเธอเนี่ยมีความโกรธที่เก็บกักไว้ในจิตใจตลอดเวลาหลังจากที่เธอเนี่ยสูญเสียพี่สาวอย่างคานาเอะไป ตัวของเธอไม่เคยคิดจะให้อภัยอสูรเลย แต่หลังจากที่เธอได้พบเนซึโกะเนี่ยเธอก็อ่อนโยนมากขึ้น แล้วตัวของ shinobu เองเนี่ยก่อนที่จะได้พบกับทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะ เธอก็ได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับกิยูมากกว่าเสาหลักคนอื่นๆ เพราะไปปฏิบัติภารกิจร่วมกันแล้วก็ต้องคอยแก้ปัญหาต่างๆให้กับกิยูด้วย อย่างในภาคไกเดนเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เธอเปิดเรื่องมาได้พบกับกิยูในสถานที่ปฏิบัติภารกิจ ทั้งๆที่จริงๆแล้วในภาคไกเดนเนี่ยเธอไม่ได้ไปปฏิบัติภารกิจด้วยซ้ำ แต่เธอเนี่ยไปที่นั่นในฐานะวันหยุดของเธอ คือเธอไปพักผ่อน ไปซื้อยาไปหายามาเตรียมพร้อมให้กับคฤหาสน์ผีเสื้อที่จะรอคอยคนที่จะมารักษาพยาบาลให้เต็มประสิทธิภาพ แต่ตัวของเธอก็สละเวลาเพื่อไปช่วยเหลือกิยูที่กำลังตกที่นั่งลำบาก จากการถูกชาวบ้านเนี่ยเข้าใจผิดว่ากิยูเนี่ยเป็นคนที่สังหารครอบครัวคามาโดะนั่นเอง เรียกว่าหลายๆสถานการณ์ที่กิยูเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยตนเองได้ shinobu เนี่ยก็แทบจะเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวที่มาโปรดกิยูให้พ้นไปจากสถานการณ์เหล่านั้นหลายครั้งมากๆหรือแม้กระทั่งช็อตพิเศษซึ่งเป็นตอนแด่เธอผู้ไม่ยอมยิ้มที่แอดมินเนี่ยเคยทำคลิปไว้ในช่อง Mai'R Mahou แล้วเนี่ยเรียกว่า shinobu เนี่ยก็พยายามช่วยแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้มันราบรื่นที่สุดเท่าที่สมองของเธอเนี่ยจะคิดได้ละเพราะว่าบรรดาเสาหลักแต่ละคนเนี่ยก็เรียกว่ามี signature ที่ประหลาดล้ำมากๆถ้าให้เทียบกันเนี่ย shinobu ก็น่าจะเป็นคนที่ดูธรรมดาที่สุดคือเป็นผู้เป็นคนที่สุดแล้วใน9เสาหลักรุ่นนี้ที่เหลือนี่คือแบบ peak ไปคนละทางกันหมดเลยและแน่นอนว่ากิยูก็เช่นกันและการจะจับกลุ่มคน peak ๆเหล่านี้มานั่งอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเนี่ยถ้าไม่มีคุณคางายะอยู่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็เรียกว่าคิดจนเส้นเลือดในสมองเนี่ยปูดเลยทีเดียวสำหรับ shinobu กว่าจะแก้ไขปัญหาแต่ละเปลาะให้กับกิยูได้และเนื่องด้วยการที่ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเยอะกว่าเสาหลักคนอื่นๆเนี่ยจึงทำให้กิยูและ shinobu มีการกุมความลับของกันและกันอยู่อย่างเช่น shinobu เนี่ยก็รู้ว่ากิยูเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหน รวมถึงกิยูเองเนี่ยก็สังเกตจนสามารถรู้ได้ว่าชิโนบุเนี่ยไม่ชอบสัตว์ที่มีขนอย่างเช่นหมาหรือแมว ก็เรียกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ชวนจิ้นชวนฟินมากๆ เพราะถึงขนาดตัวของกิยูที่ไม่ใช่คนช่างสังเกต แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ในการเข้ากับคนอื่นได้ต่ำมากๆ แล้วก็รับรู้ว่าคนอื่นชอบหรือไม่ชอบอะไรเนี่ยต่ำสุดๆ เขาก็ยังรู้เลยว่าชิโนบุเนี่ยชอบหรือเกลียดอะไร และในบรรดาหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยชิโนบุเองก็นับเป็นคนแรกๆที่ได้เห็นกิยูเนี่ยได้ยิ้มหลังจากที่กินแซลมอนต้มหัวไชเท้า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรอยยิ้มที่ตราตรึงใจด้วยความน่ากลัวแล้วก็สยดสยองก็ตาม แต่ว่ามันก็เป็นสีหน้าที่กิยูเนี่ยไม่แสดงออกให้ใครเนี่ยเห็นเลยนอกจากชิโนบุ จึงทำให้ชิโนบุเนี่ยก็นับว่าเป็นเคสพิเศษเคสแรกก่อนที่ทันจิโร่เนี่ยจะได้รู้จักกับกิยูซะอีก ที่เธอเนี่ยได้เห็นรอยยิ้มอันแสนเย็นชาของโทมิโอกะกิยูเสาหลักวารีคนนี้ ใน part หุบเขานาตากุโมะเนี่ยชิโนบุกับกิยูเนี่ยได้ออกปฏิบัติภารกิจคู่กันอย่างที่เพื่อนๆได้ทราบ ฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามาในแอนิเมชันเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่าไม่ได้มีแค่เรือหลวงอย่างผู้อ่านแล้วก็ผู้เสพอนิเมะอย่างพวกเราเท่านั้น ที่จิ้นคู่นี้แบบเป็นล่ำเป็นสัน แต่ทีมงานของ Ufotable ที่ทำแอนิเมชันเรื่องดาบพิฆาตอสูรเองเนี่ยก็น่าจะจิ้นคู่นี้อยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกัน ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการพูดเกี่ยวกับการชมจันทร์เนี่ยอย่างเช่นที่ชิโนบุพูดกับกิยูระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจที่เธอชมว่าพระจันทร์คืนนี้เนี่ยสวยจังเลยซึกิกะคิเรเดสเนะเนี่ยมันหมายถึงการบอกชอบในแบบของญี่ปุ่น ซึ่งในความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการบอกว่าพระจันทร์สวยแล้วมันเป็นเหมือนกับการบอกรักเกิดขึ้นจากตอนแรกเลยก็คือมาจากนักเขียนคนหนึ่งที่ชื่อว่าโซเซกินาซึเมะซึ่งคนนี้เนี่ยเขามีอายุขัยอยู่ในช่วงปลายยุคเอโดะจนถึงต้นยุคไทโชที่เป็นยุคสมัยของเรื่องดาบพิฆาตอสูรสมัยก่อนที่เขาจะมาเป็นนักเขียนเนี่ยเขาเป็นอาจารย์และเขาเนี่ยเคยสอนนักเรียนว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะบอกรักเนี่ยแค่บอกว่าพระจันทร์เนี่ยสวยจังเลยคืนนี้ก็พอแล้วการที่เราบอกรักกับการที่บอกว่าพระจันทร์สวยจังเลยคืนนี้มันเหมือนเป็นการเล่นคำไกลๆด้วยเพราะว่าคำว่าสุกิเนี่ยที่แปลว่าชอบแล้วก็สึกิที่แปลว่าพระจันทร์เนี่ยมันมีการออกเสียงที่ใกล้ๆกันเหมือนกันคือแบบคล้ายๆกันถ้าแบบฟังไม่ดีก็อาจจะฟังผิดเป็นอีกคำหนึ่งได้เขาก็เลยใช้คำนี้เนี่ยมาเป็นการบอกรักเพราะในสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆทราบกันว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่ถือเนื้อถือตัวมากๆเลยจะแบบไปถูกต้องเนื้อตัวกันแค่เดินจับมือในที่สาธารณะเนี่ยยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกรักเนี่ยก็ต้องแอบแอบทำเหมือนกันการเอ่ยชมจันทร์กับคู่รักเนี่ยจึงเหมือนเป็นการบอกรักกันไกลๆนั่นเอง แต่ว่าอันเนี้ยคือแอดมินเข้าใจเลยแหละว่า shinobu ไม่ได้พูดเพราะว่า shinobu เนี่ยรักกิยูแบบรักอะแต่ว่าเธอเนี่ยเหมือนพูดแบบเชิงแซวมากกว่าทีเล่นทีจริงไม่ได้พูดแบบจริงจังอะเพราะว่าเธอเนี่ยก็พูดประโยคเดียวกันกับอสูรแมงมุมสาวคนพี่ด้วยเหมือนกันซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเป็นอีก feel หนึ่งเลยด้วยน้ำเสียงแล้วก็ท่าทางของเธอเนี่ยแต่ว่าในตอนที่พูดกับกิยูเนี่ยมันก็พูดทีเล่นทีจริงแล้วก็พูดแบบให้มันมีเรื่องชวนคุยอะเพราะว่ากิยูเนี่ยคือเงียบมากๆเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจริงๆที่ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยมันหมายถึงมีความหมายแบบนั้นการที่มันไม่ได้มีในมังงะเลยแต่ว่า Ufotable เนี่ยยัดฉากนี้เข้ามาเนี่ยก็ได้รู้ว่าทีมงานของ Ufotable ที่ทำแอนิเมชันเนี่ยเขามีความ ship คู่นี้อยู่พอสมควรเลยแหละแถมก่อนจบ part หุบเขานาตากุโมะเนี่ยในมังงะเขาบอกเอาไว้อีกด้วยในหน้าแถมว่า shinobu เนี่ยเมื่อเห็นกิยูอยู่กับทันจิโร่ที่หมดสภาพแล้วก็เนซึโกะเนี่ยเธอคิดไปไกลมากเลยว่าหุยคุณโทมิโอกะเนี่ยซื่อบื้อจังเลยมีอสูรอยู่ตรงหน้าแท้ๆกลับไม่รู้ตัวเธอนึกว่ากิยูเนี่ยไม่รู้ว่าเนซึโกะเป็นอสูรเธอก็เลยจะพุ่งไปจ้วกเนซึโกะให้ตายคาที่แล้วก็เหมือนเป็นการปกป้องกิยูไกลๆว่าอย่างนั้นเถอะแหมมีความเป็นห่วงเป็นใยอะแอบดีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์โคโยฮารุเนี่ยทำให้เราจิ้นแล้วก็ชวนฟินในคู่ของกิยูแล้วก็ shinobu ไว้ตั้งแต่แรกๆที่ปรากฏตัวเลยมันเริ่มมาตั้งแต่หน้าปกในของเล่มที่5เลยนั่นก็คือฉากที่ shinobu เนี่ยจิ้มแขนกิยูแบบรัวๆๆแบบจิ้มจึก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 เลยแล้วก็ถามกิยูแบบคุณโทมิโอกะค่ะจะเก็บดาบหรือว่าจะชักดาบคะอะไรยังไงคุณกิยูซึ่งตรงนี้เนี่ย shinobu หลุดคำว่าคุณกิยูมาด้วยเพราะว่า shinobu เนี่ยปกติเธอจะเรียกเสาหลักทุกคนนะแบบให้เกียรติโดยการเรียกนามสกุลค่ะซึ่งเสาหลักทุกคนเนี่ยจะเรียกแบบนี้หมดเลยเพื่อที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองแต่ shinobu เนี่ยก็คือมีหลุดเรียกคุณกิยูมาด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเคยใช้เวลามาร่วมกันเยอะกว่าชาวบ้านนั่นเองแต่ตัวของกิยูเนี่ยไม่เคยหลุดเรียก shinobu เลยสักครั้งเดียวนะด้วยความที่ตัวของเธอไปทำภารกิจกับกิยูหลายรอบก็เลยทำให้เธอเนี่ยมีนิสัยประหลาดที่เวลาเจอกิยูเนี่ยจะอดเข้าไปจิ้มกิยูไม่ได้อะไม่รู้ว่าเป็นอาราเล่กับอุนจิหรือเปล่า ทำไมต้องจิ้มขนาดนั้นด้วยอะเนาะมันเหมือนกับเป็นการทักทายแกมหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากิยูเนี่ยไม่มี reaction อะไรกับการกระทำใดของเธอเลยอะก็เลยทำให้ตัวของเธอเนี่ยยิ่งอยากหยอกกิยูมากขึ้นไปอีกเนาะสำหรับ shinobu เองเนี่ยก็มีความยียวนกวนประสาทพอสมควรนะเอาจริงๆเธอก็ไม่ใช่คนเรียบร้อยแต่อย่างใดส่วนกิยูเนี่ยพยายามที่จะ keep cool นิ่งๆหน้าตายไร้ความรู้สึกเอาไว้ก็จะมีความผีเสื้อวุ่นวายกับคุณชายเย็นชานิดนึงอะ ถึงแม้ว่าใน Official เนี่ยจะไม่มีการบ่งบอกจากปากของทั้งสองคนเองเลยว่าทั้งคู่เนี่ยชอบกัน แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ทำให้แอดมินเนี่ยจิ้นแล้วฟินมากๆที่สุดในโลกใบนี้เลย เพราะว่ามีหลุดออกมาจากปากคนคนหนึ่งและจาก Official ด้วย นั่นก็คือหลวงพี่เกียวเมนั่นเอง ซึ่งหลวงพี่เกียวเมเนี่ยมีความเป็นยอดนักจิ้นในตำนานจริงๆนะ จากข้อมูลที่แอดมินแปลมาจากฉบับญี่ปุ่นของแฟนบุ๊กเล่มที่2เนี่ย เกียวเมจะเป็นคนที่สังเกตทุกๆคนแบบละเอียดและลงลึกที่สุด เรียกว่าเขาเนี่ยชอบแอบตามมุมเสาและดูคนอื่นเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กัน ทำให้เกียวเมเนี่ยรู้ถึงความสัมพันธ์ลึกๆของแต่ละคน แล้วตัวของเขาเนี่ยก็มักจะคาดเดาคู่จิ้นได้ค่อนข้างถูกต้องมากๆเลย เพราะว่าเกียวเมเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกเลยว่าโอบาไนและมิซึริเนี่ยชอบกัน เรียกว่าเป็นคนแรกๆที่รู้เลย แล้วเกียวเมเนี่ยก็คือตามเชียร์แบบคู่จิ้นแต่ละคู่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรในบรรดาหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดเลยทีเดียว เพราะว่าตัวของเขาเป็นเสาหลักคนแรกที่เข้ามาอยู่ในหน่วย ก็คือเป็นหลวงพี่ที่ดูแลน้องๆทุกคนว่างั้นเถอะ แถมเกียวเมเนี่ยยังบอกเองอีกด้วยว่ากิยูเนี่ยร่าเริงขึ้นเวลาคุยกับ shinobu ตัวของ shinobu เองเนี่ยเวลาคุยกับกิยูก็ดูสนุกสนานกว่าปกติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเกียวเมเขาไม่ได้มองเห็นภาพเลยนะ เขาฟังจากเสียงแล้วก็ความรู้สึกจากเสียงจริงๆ เพราะว่าตัวของเขามองไม่เห็นไงตาบอด จึงทำให้หลักฐานตรงนี้เนี่ยมันเชื่อถือได้มากๆเลย ถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้รักกันแบบเปิดเผยแล้วก็ไม่ได้พูดคำว่ารักอะไรกันออกมาเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยอยู่ในสถานะเพื่อนร่วมงานกันนะคะ อย่าเพิ่งจิ้นไปไกล แต่ว่าเกียวเมเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่าเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขารู้สึกดีนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้รู้สึกดีถึงขั้นเป็นความรัก เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็นะเป็นเพื่อนร่วมงานอะแล้วก็แต่ละคนแบกหน้าที่ไว้บนไหล่แบบคือเยอะเกินกว่าที่จะมาคิดเรื่องความรักได้ มันจึงทำให้ทั้งกิยูและ shinobu เนี่ยไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่าความรักนั่นเองค่ะ ถ้าสมมติว่า shinobu เนี่ยเธออยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงตอนสุดท้ายก็ไม่แน่ว่าอาจจะได้ลงรอยกันก็ได้นะ เพราะว่าความรู้สึกดีๆตรงนี้มันอาจจะไปก่อเกิดเป็นความรักในท้ายที่สุดได้นั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังคงสงสัยว่ากิยูกับ shinobu เนี่ยมีใจให้กันเลเวลไหน แล้วก็อยู่ในสถานะไหนเนี่ยแอดมินก็ขอ confirm ไว้ให้ชัดๆเลยค่ะว่าในชาติภพที่เป็นเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือว่าในยุคไทโชเนี่ยกิยูแล้วก็ shinobu เนี่ยเขามีสถานะก็คือเพื่อนร่วมงานแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเสาหลักรุ่นเดียวกันนั่นเองค่ะ คือไม่ได้มากแล้วก็น้อยไปกว่านั้นเลย คือเป็นเพื่อนร่วมงานกันจริงๆ แต่ก็นับเป็นเพื่อนร่วมงานคนแรกๆที่เขาเนี่ยใช้เวลาร่วมกันเยอะกว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ และถึงแม้ว่าเรือนี้เนี่ยจะไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันในชาติภพของยุคไทโชเนี่ย แต่ในยุคใหม่ยุค 2021 แล้วก็ในไทม์ไลน์อื่นๆเนี่ยก็ยังมีให้จิ้นกันอีกต่อเนื่องเลยในภาคโรงเรียนคิเมสึตัวของ shinobu และกิยูเนี่ยก็ได้มีปฏิสัมพันธ์กันในฐานะนักเรียนแล้วก็อาจารย์และถึงแม้ว่ากิยูเนี่ยจะเป็นสถานะอาจารย์ก็ตามแต่ shinobu เนี่ยก็ดูมีภาษีที่ถือไพ่เหนือกว่าอาจารย์คนนี้อยู่1ก้าวเสมอเหมือนกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมกิยูเนี่ยถึงจะต้องมีความพ่ายแพ้กับ shinobu ในจุดนี้ด้วยก็ไม่ทราบได้จริงๆแต่ตัวของแอดมินเนี่ยก็ยังคงจิ้นในเนื้อเรื่องอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนคิเมสึหรือแม้กระทั่งในยุค 2020 ยุคปัจจุบันนั่นเองก็ยังคงจะจิ้นต่อไปค่ะถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเรือลำนี้เนี่ยมันจะถึงฝั่งฝันหรือไม่จะมีข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมให้เราได้ฟินหรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆเนี่ยการได้จิ้นใครสักคนที่เราชอบเนี่ยคู่กับอีกคนหนึ่งที่เราชื่นชอบเหมือนกันเนี่ยมันก็เป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งก็คิดว่าเพื่อนๆที่อยู่เรือลำเดียวกันเนี่ยเรือชิกิลำนี้เนี่ยก็คงจะคิดเหมือนกับแอดมินใช่ไหมล่ะรวมถึงเพื่อนๆที่จิ้นคู่อื่นๆอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นกิยู Tanjiro หรือว่าคู่วายต่างๆหรือว่าคู่จิ้นอื่นๆที่ไม่ได้สมหวังเนี่ยแต่อย่างน้อยๆเราก็มีความสุขตอนที่ได้จิ้นเขาใช่ไหมแอดมินก็คิดเหมือนกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้ความกระจ่างแล้วก็ให้ความฟินกับเพื่อนๆที่จิ้นคู่นี้ไม่มากก็น้อยนะแอดมินเนี่ยพยายามจะรวบรวมแล้วก็เอามาสรุปให้เพื่อนๆฟังในรายละเอียดต่างๆค่ะสำหรับคนที่อยากดูเต็มๆเนี่ยตอนของกิยูไกเดนที่เป็นภารกิจของกิยูแล้วก็ shinobu รวมถึงตอนแด่เธอผู้ไม่ยอมยิ้มที่มีเนื้อหาของกิยูแล้วก็ shinobu อยู่เยอะมากๆเนี่ยแอดมินก็เคยทำลงช่องไปหมดแล้วด้วยยังไงก็สามารถไปติดตามย้อนหลังกันได้เลยค่ะที่ช่อง Mai'R Mahou เดอร์ส่วนวันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ